แบบนี้ตลอดการเล่นหรือว่าบ่อยมากจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้อ่านช้าค่ะ จริงๆการก้มลงมามองคีย์บ้างเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่า
สวัสดีค่ะครูเบลนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะหยิบโน้ตเพลงมานะคะ แล้วก็ใช้เวลาฝึกไม่นานก็สามารถที่จะเล่นเป็นเพลงได้แล้วอ่านโน้ตได้คล่อง หรือว่าหลายคนอยากเล่นหลายเพลง แล้วก็อ่านโน้ตได้เร็วนะคะ ใช้เวลาในการฝึกแต่ละเพลงเนี่ยไม่นานก็จะทำให้เล่นได้หลายเพลงใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ติดปัญหาอยู่ที่ว่าตัวเองเนี่ยอ่านโน้ตช้า อ่านโน้ตไม่ค่อยออก แล้วก็รู้สึกว่าอ่านโน้ตเป็นเรื่องที่ยากนะคะ อ่าจริงจริงๆแล้วเนี่ยจากที่ครูเบลสอนนักเรียนนะคะ เด็กๆ แล้วก็นักเรียนหลายๆคนที่มาเรียนเปียโนเนี่ย บางคนเนี่ยที่ไม่ได้เรียนกับครูเบลตั้งแต่ต้นนะคะ ครูได้สังเกตว่าบางคนเนี่ย มีการฝึกอ่านโน้ตเนี่ยที่ ทำให้เขาอ่านได้ช้านะคะ คือเขามีวิธีการฝึกแบบบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ มันไม่พัฒนานะคะ การอ่านโน้ตไม่พัฒนาทำให้หัดเพลงช้านะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์นะคะ ห้าสิ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำอยู่แล้วเลิกทำได้นะคะ ก็จะทำให้อ่านโน้ตเก่งแล้วก็เร็วขึ้นนะคะ
สิ่งแรกนะคะที่ครูเห็นหลายคนทำก็คือมักจะเขียนโน้ตทุกตัวก่อนเล่นเปียโนนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มฝึกเล่นเปียโนนะคะ ก็สามารถเขียนได้ เพราะว่า จะช่วยให้เราเนี่ยฝึกอ่านก่อนในช่วงแรกนะคะ เพราะว่าเรายังอ่านไม่คล่อง แต่ว่าถ้าเกิดเราเรียนมาสักพักหนึ่งแล้ว หรือว่าฝึกมาสักระยะหนึ่งนะคะ ก็ควรที่จะเลิกเขียนนะคะ แล้วก็อ่านจากโน้ตโดยตรงแล้ว เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ เราจะติดต้องเขียนทุกครั้งที่ก่อนก่อนจะเล่นนะคะ ทำให้เวลาพอไม่เขียนเนี่ยเราก็อ่านโน้ตจริงๆไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นควรจะเลิกเขียนค่ะ แล้วก็ลองฝึกจากการอ่านโน้ตโดยตรงนะคะ ถ้าเกิดฝึกมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ สองนะคะ ก็คือครูเห็นหลายคนเนี่ยฝึกอ่านโน้ตจากเพลงที่ยากก่อนค่ะ ยากในที่นี้เนี่ยหมายถึงยากกว่าระดับความสามารถของเรานะคะ ซึ่งการอ่านโน้ตจากเริ่มจากเพลงที่ยากก่อนเนี่ยจะทำให้เราขาดทักษะบางอย่างนะคะ ก่อนหน้านี้หรือว่าทักษะพื้นฐาน อย่างเช่นสัญลักษณ์ต่างๆ ตัวโน้ต หรือว่าทักษะในการอ่านเบื้องต้นนะคะ ทำให้พอเรามาอ่านเพลงยากเนี่ยมันก็จะรู้สึกยากด้วยนะคะ แล้วก็อ่านไม่ค่อยได้ แล้วเราก็ฝึกแต่เพลงยากมันก็จะช้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มฝึกจากเพลงง่ายก่อนนะคะ เราก็ค่อยๆเก็บทักษะต่างๆนะคะ ความรู้ต่างๆรายละเอียดมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วมันจะเร็วด้วยค่ะ สาม คือการที่เราอ่านโน้ตแบบทีละตัว แล้วก็อ่านโน้ตทุกตัวโดยไม่สังเกตขั้นคู่ pattern ของโน้ตหรือว่าคอร์ดเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราอ่านได้ช้า เพราะถ้าสังเกตอย่างในตัวอย่างโน้ตในกุญแจซอลมือขวานะคะ ถ้าเรามองเห็นโน้ตเนี่ยเป็นขั้นคู่สามค่อยๆไล่ลงเนี่ย เราก็จะสามารถกดได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นโดยที่ไม่ต้องอ่านโน้ตทุกตัวนะคะ แล้วก็อย่างในมือซ้ายเนี่ยเป็นคอร์ดอะไรนะคะ เราก็สังเกตคอร์ดก่อน ไม่ใช่ว่ากดอ่านโน้ตทีละตัวทีละตัวนะคะ เราก็สังเกตว่าชุดแรกเนี่ยจะเป็น คอร์ด D major ชุดที่สองมา A major อย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะทำให้เราเนี่ยอ่านได้เร็วขึ้นโดยไม่ต้องอ่านทุกตัวค่ะ สี่ คือการอ่านโน้ตแล้วก็ก้มมองคีย์แล้วก็เงยหน้ามองโน้ตสลับกันแบบนี้ตลอดการเล่นหรือว่าบ่อยมากจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้อ่านช้าค่ะ จริงๆการก้มลงมามองคีย์บ้างเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าถ้าก้มมองเยอะไปเนี่ยก็จะทำให้เราอ่านช้าค่ะ เราจึงควรมองโน้ตเป็นหลักนะคะ แล้วก็ก้มลงมามองคีย์บ้าง ในช่วงที่มีโน้ตกระโดดไปไกลหรือว่าตามความจำเป็นค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือการฝึกซ้อมแต่เพลงไม่ฝึกซ้อมสเกลหรือว่าเทคนิคนิ้วเลยนะคะ ซึ่งการไม่ฝึกเทคนิคก็จะทำให้นิ้วเราไม่แข็งแรง แล้วก็ไม่สามารถบังคับไปตามที่ต้องการได้นะคะ หรือว่าบังคับยาก พอเราอ่านโน้ตเนี่ย พอเราไม่ได้เทคนิคนะคะ บางทีเราก็ไม่สามารถเล่นได้ ก็จะทำให้อ่านโน้ตได้ช้าค่ะ แล้วถ้าหากใครไม่ซ้อมสเกลนะคะ หรือว่าจำคีย์ key signature ในสเกลแต่ละสเกลไม่แม่นเนี่ย ก็มีผลนะคะ ทำให้เวลาเราอ่านโน้ตเนี่ย พอมีโน้ตที่มี sharp flat เนี่ย เราก็จะอ่านไม่คล่องค่ะ แล้วก็มองพลาดบ่อย
ครบแล้วนะคะสำหรับ ห้า สิ่งที่ถ้าทุกคนเลิกทำนะคะ แล้วก็เปลี่ยนวิธีฝึกใหม่เนี่ยก็จะทำให้อ่านโน้ตเก่งแล้วก็เร็วขึ้นค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มฝึกอ่านโน้ตนะคะ ครูก็จะมีแบบฝึกหัดแจกฟรีให้ค่ะ สามารถ inbox เข้ามาทางเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวแจกฟรีให้ค่ะ